ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมนะฮะพระปิดตานะครับ นี่เลยครับ พระปิดตาหนึ่งในห้าชุดเบญจภาคีของประเทศไทยเรานะครับ นี่เลยครับ พระปิดตาของเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ก็นำมาชมให้ นำมาลงชมให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะฮะ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์พนมมือนะครับผม ก็มีหลากหลายพิมพ์ทรงเลยทีเดียวนะครับ ก็พิมพ์ตะภาพใหญ่นะครับ พิมพ์ตะภาพเล็กนะฮะ หรือว่าพิมพ์ว่าวจุฬานะครับ ในสมัยก่อนนะฮะ เรียกพิมพ์ว่าวจุฬานะครับผม แล้วก็มีพิมพ์ชะลูดนะฮะ แล้วก็พิมพ์ชะลูดเล็กชะลูดใหญ่นะครับ พิมพ์พนมมือนะครับผม ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นพระที่หายากมากๆนะครับผม เป็นพิมพ์พนมมือนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ก็ถามๆกันมานะครับ ว่าโตถาวรพระบ้านใช้พระของหลวงพ่อองค์ใดอยู่นะครับ หรือว่าพระกรุนะครับ ครับนี่เลยครับ พระประจำกายของโตถาวรพระบ้านนะครับ นำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ พระของเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็สร้างจากพระผงคุกลักนะครับผม หรือพระผงนำไปจุ่มลักนะครับผม ก็มีหลายเนื้อหานะครับผม บางองค์ก็นำไปทายางไม้บ้างก็มีนะครับ ก็หลากหลายนะครับผม แต่องค์นี้นะครับ เป็นพระผงนะฮะ นำมาคลุกลักนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นนะฮะ เม็ดลักแดงๆนะครับ ก็จะขึ้นอยู่เยอะทีเดียวนะครับผม ซึ่งเป็นเนื้อ เอ เลยนะครับผม ท่านก็สร้างจากผงพุทธคุณทั้งห้านะครับผงมหาราชนะครับ ตีนิสิงเหนะฮะ ปัทมังนะครับ นำมาเป็นผงตั้งต้นนะครับ แล้วก็นำมาคลุกกับรักนะครับผม แล้วก็มาคลุกกับว่านนะครับ แล้วก็คลุกกับชัญญาเรือนะครับผม องค์นี้สุดแสนจะหายากนะครับ เป็นพระพิมพ์พนมมือนะฮะ พิมพ์พนมมือก็จะมีสองแบบนะครับ แบบหลังเรียบและหลังอูมอย่างนี้นะครับ ด้านด้านล่างคาดว่าคนโบราณคงจะปาดออกนะฮะ ปาดออก มีเนื้อเกินนะครับ แล้วก็ปาดออกไปนะครับ ก็มีร่องรอยนะครับ ปาดออกไปนะครับผม นี่ครับตะเข็บข้างนะฮะ ตะเข็บข้างต้องมีนะครับผม ตะเข็บข้างนะฮะ นี่ครับเม็ดแดงๆนะฮะ เม็ดขาวเม็ดแดงนะครับ แล้วก็ร่องรอยคราบน้ำว่านนะครับ ค่อยๆรับชมกันไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆวันนี้นำพระของหายากนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆลงชมเป็นวิทยาทานนะครับ นี่ครับตะเข็บข้างนะฮะ แล้วก็เท้าของท่านก็ อ่อนช้อยทีเดียวนะครับ สะบัดขึ้นเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับพิมพ์พนมมือนะครับผม ก็พุงก็จะป่องๆแล้วก็มีสะดืออย่างนี้นะครับ เป็นพระประจำกายของโตถาวรพระบ้านเลยนะครับ ก็ไม่เคยให้ห่างคอเลยนะครับองค์นี้นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเป็นวิทยาทานกันนะครับ ท่านสร้างจากพระผงก็มีนะฮะเป็นผงสีขาวนะฮะลงรักนะครับ ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ แต่พิมพ์พนมมือนี่แทบจะหานับองค์ได้เลยครับใน วงการพระเครื่องนะครับผม ซึ่งหายากสุดๆนะฮะ ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรนะครับ พุทธานุภาพท่านสูงทีเดียวนะครับ ก่อนที่โตถาวรจะได้มานะฮะได้เคยไปอธิษฐานจิตกับองค์เจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมที่วัดวัดสะพานสูงนะฮะ อยากมี พระเก่าๆถึงยุคไว้บูชาสักองค์หนึ่งนะครับ ก็ได้สมดั่งใจปรารถนานะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆอยากได้ก็ลองไปอธิษฐานจิตดูนะครับ บางทีท่านอาจจะมาโปรดเรานะฮะ พระอาจจะเลือกคนนะครับพระอาจจะเลือกเจ้าของนะฮะ เก่าสุดๆนะฮะอายุอานามก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ท่านก็ออกไปธุดงค์นะฮะ หายไปเจ็ดปีแปดปีนะครับฟังผู้หลักผู้ใหญ่เล่ามานะฮะ ท่านก็เก็บสะสมนะฮะ ว่านมงคลนามต่างๆนะฮะ กลับมาสร้าง พระเครื่องของท่านนะครับ พุทธานุภาพสูงสุดๆนะครับผม โตถาวรได้มาก็ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นตามลำดับนะฮะ แล้วก็ ผสมกับเม็ดลักลูกลักนะฮะ หรือใช้ยางไม้ทาก็มีนะครับ ผสมกับชัญญาเรือนะฮะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่าไว้ไว้นะครับว่า ท่านก็พายเรือออกไปบิณฑบาตนะฮะ แล้วก็เข้าช่วงหน้าแล้งนะครับก็เรือขึ้นมาเก็บไว้หลังวัดนะครับท่านก็บอกลูกศิษย์นะฮะ ขูดเอาชัญญาเรือมานะครับ เพื่อเป็นอุปเทนะฮะ นำมาผสมกับพระของท่านนะครับ เพราะว่าท่านได้ พายเรือไปโปรด ชาวบ้านนะครับญาติโยมนะฮะ ท่านก็นั่งอยู่ทุกวันนะครับ สมัยก่อนนะฮะ ใช้เรือเป็นพาหนะนะครับ ในการไปบิณฑบาตนะครับ เก่าสุดๆนะครับพระองค์นี้ลงเป็นวิทยาทานนะฮะ อาจจะเป็นพระหน้าใหม่ของวงการนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราได้รับชมกันนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์ของ พระปิดตาเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะจงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ของเราพบเจอแต่ความสุขและความเจริญครับ สวัสดีครับ